วันนี้มีคนบอกว่าผมไปทานก๋วยเตี๋ยวร้าน ทาน เนื้อตุ๋นหม้อไฟร้าน พี่โอเล่ อี ที ซี นะครับลุงโอเล่ของเรา แล้วทีนี้ก็ เจอแฟนละครเข้ามาทักทายบอกว่า ลุ้นมากเลยเนี่ยบอกว่าลุ้นอะไรครับอยากให้ สมหวังอะไร
เอ้าเราปล่อยไปนั่งไหนปะนี่
พอบอกว่าอยากให้สมหวังปุ๊บนั่งนี่มา ผมเลยผมก็เลยนี่ก็ระวังบ้างเฮ้ยจะเดินจะปีนเนี่ยนิสัยเหมือนกันเลยแม่ลูก เดินไม่ระวังเดี๋ยวเที่ยวล้มเที่ยวเจ็บนั่น ลูกสาวไปเที่ยวกับยาย
ขี่รถเครื่องไปกาดเจ้า
ขี่รถเครื่องไปแอวกาด กาดแรง อ่ะ
โอ้ยเจ็บ
กินก่อน
เอาก่อนเลยช้ำเลย
ช้ำเลยเหรอ
ช้ำเลย
กาดไหนเจ้า
กาดแถวบ้านเนี่ยค่ะ
กาดดอง
ผักกาดดอง
ใครเป็นพระเอก ก็คนที่ได้คู่กับนางเอกไงครับ
ซึ่งเรื่องนี้ไม่มีพระเอก
ใครได้คู่กับนางเอกคนนั้นเป็นพระเอกครับ สำหรับ ละครไทยเป็นแบบนั้น
แต่เรื่องนี้ไม่มีพระเอกค่ะ เดี๋ยวก็ตอนจบแล้ววันนี้ทุกคนไปดูกันเยอะ
นี่ถ้าแบบเรตติ้งถึงสิบนะเอ้ยแต่เรตติ้งมันเก้าแล้วนี่
ๆอืมเจ็ดจุดเก้าจะปันปันแปดถ้าต่างจังหวัดอะเก้า
ต่างจังหวัดเรตติ้งเก้า ซึ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่านักแสดงต้องไปเที่ยวต้องไปรวมตัวกันที่อุดรธานีแล้วเนี่ย เราพี่เดียกลับมาจากเที่ยวเมืองนอกกัน
ถ้าเรตติ้งสิบจะมีภาคสอง
ใช่ ผมก็จะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่า ผมต้องไปฟิตหุ่นใหม่อีกอะ ใส่เลยครับไม่ต้องรอ
หนูช้ำจริงช้ำจังมาก
แมว พรุ่งนี้เอ้ยวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วจริงๆ แปลงร่าง ผมขอมานานแล้วไม่แปลงให้ดู โอ้ ขอบคุณค่ะไหว้สวยๆลูกไหว้สวยๆขอบคุณสวยๆลูก ขอบคุณสวยๆ
พอดีมันมันเป็นจังหวะต่อจากยกแก้วอะนะ
นี่ถ้ายืนอยู่นี่มีเด้าโชว์ด้วยนะ มันถือถือแก้วถือ
ถือแก้ว
ท่านท่านหลั่นท่าน น้องสาว น้องสาวที่พัดภาค เข้าเป็นแฟนกันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านหนูมีแฟนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวคนเข้าใจผิดหนูมีแฟนอยู่แล้ว
เออไปหาปั่นมั่วเดี๋ยวแฟนเขาตบเอา
เดี๋ยวเคลียร์หลังบ้านยาวเลยนะเนี่ย
ใช่ ไอเด็กที่เห็นผมเลี้ยงอยู่ก็
เธอปิดพัดลมเหรอ
ลูก ลูกไม่มีแม่ ไม่มีพ่อด้วยลูกใครวะหัวยิกๆไม่เห็นเหมือนเลย
ไม่รู้อ่ะจะพูดยังไงก็สงสารมันเลยไม่กล้าพูดเลยอ่ะ
<laughs>
กลัวเป็น digital footprint แบบเพื่อนเราไปแซวที่โรงเรียนแล้วแบบนี่ไงพ่อกับแม่มึงเคยพูดไว้ว่ามึงไม่ใช่ลูกเขาอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ใช่ได้ไงหน้าเหมือนขนาดนี้
หนูโตมาในสังคมแบบไหนที่เพื่อนแกล้งกันอย่างเงี้ย
ตื่นเต้น
นี่นะไปกาดกับยายเจ้า ไปแอลขี่รถเครื่อง
ลมมันจอกเกินไป คำเสียง
ที่ปัดลายนั่นตรงไหนนะคะเรา อีกครึ่งชั่วโมงเท่านั้น อี พี สุดท้ายทุกคนเปิดจอ
ไม่ได้อยู่บ้านลานอยู่ แม่สายเชียงรายครับ ตั้งแต่ที่ดูมานะครับ ไม่มีวันไหนไม่เหนื่อย <laughs> แต่ก็อย่างที่ว่าแหละครับ จริงๆอ่ะในชีวิตเอาแยกชีวิตจริงกับละครแล้วกัน
มาแล้วเด็กมาแล้วเด็กมาแล้ว
โลกของละครเนี่ย
ยายไม่กล้าขับขึ้นเนิน
เพื่อความ
ยายกลัวเด็กตก
เพื่อการติดตามชมที่เข้าใจได้ง่ายทุกคนจะถามหาว่าใครคือพระเอกใครคือตัวร้ายใครคือนางเอกใครคือนางร้าย เพื่อที่จะได้ดูและตามเชียร์ได้ถูกต้องถูกไหมครับแต่ในชีวิตจริงแล้วเนี่ย
ลิน่า มีคนเอาขนมจีนมาส่ง
เอ้ยอุ้ยแม่ค้าขนมจีนมาแล้ว ขนมจีนมาส่งแล้วลูก
ระวังระวังปลั๊กระวังปลั๊ก
เท่าไหร่ลูกเท่าไหร่ กี่บาทครับ
เจ้าบาทเจ้าขายกี่บาทเจ้า
กี่บาทเจ้า
เจ้าบาทก่อน
กี่บาทครับ
เจ้าบาทค่ะ
สามบาทค่ะแล้วก็ไปเลย
เอาไปไหนมานี่
อ้าวตักหลุดเลย ตรงไป
ระวังระวังสาย อิ่มแล้วอ่ะขนมจีนมาแล้วอิ่มแม่ลองชิมไหม ลองชิมไหมคะหม้อแม่จูน
ไอ้หนู
แต่เป็นเนื้อ
ไอ้หนูมานี่สิ ไอ้หนูมีแฟนคลับเขาอยากเจอนะไอ้หนู
มาทุกคนดูละครเยอะๆแล้ววันนี้ตอนสุดท้าย
มา มาสวัสดีพี่แฟนคลับกันมาดูดูพี่แฟนคลับอยู่ในไลฟ์เนี่ย
เร็ว
ทักทายหรอกทักทาย
โอ้ยไม่ทักทายด้วยโอเคช่วงนี้ติดช่วง
เดี๋ยวพี่แฟนคลับเขาจะเผื่อเขามีหัวใจส่งให้ไง
เขามีมังกรให้ดูด้วยนะมีปลาวาฬด้วยหนูอยากได้ไหม
ไปแล้ว
หลอกล่อหลอกล่อสุด
อย่าอย่าไปจับหางพี่เขานะคะ ใจเย็นๆนะเล่นกับพี่เขาเบาๆนะ
ๆมาให้ดู ให้ดูเด็ก เป็นไง ลูก
เบาๆนะคะ
ลูกผมหัวหยิกสะใจไหม ชอบแมวมาก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว แมวที่บ้านค่ะ
ลีนาจ๋า ลีนาขา ลีนา ลีนาจ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยหลังๆนี่คุยกับลูกลูกไม่ค่อยตอบเลย
ลีนาเบาๆพี่เขานะ
เมินสุด
ตัวไหน ไม่มี เล่นได้ทุกตัวใช่ไหม
ๆอะไรล่ะลูก
เขาจะเล่นกับพี่แมว
นี่กับพี่แมว
ไม่ได้อยากให้เล่นเยอะ นี่นี่ขนมจีนเส้นสดด้วยนะคะพี่
กินเลยพี่ไม่ไหวละ
หนูก็อิ่มแล้ว กี่บาทคะแม่ขนมจีนนี้
ถ้าไม่อยากให้ละครจบ มีหนึ่งวิธีการครับ
คือ
ดูเยอะๆ เยอะๆ ดูเยอะๆ เยอะๆ
ทุกคนสู้ๆ
หัวจะปวด move on บ่ได้แค่เปิดหม้อมามันหอมมากเลย
กลิ่นมันตีเลยชอบ
มันหอมมากเลย มีความคาราเมลลี่มาก
ขนมจีนเส้นสดสิบบาท ขนมจีนสิบบาท
คือกะทิเขาแบบคั่วมาหอมมากเลยนะทำไม
อืม มันส่องแสงอ่ะมันส่องแสงอ่ะ อือหือ
พี่อยู่ ภาคเหนือครับเหนือสุดแดนสยาม ดินแดน
ชายแดนแสนสามแผ่นดินถิ่นวัฒนธรรมล้านนางามล้ำค่าพระธาตุดอยตุง
ชายแดนสามแผ่นดิน อืม
อื้อหือ แล้วมะเขือแบบ ฉ่ำๆนะกัดแล้วนุ่มละลายในปาก หัวส่งแสง
หัวเถิกแล้วมันเรื่องแสง
มันอร่อยอร่อยจนแบบ
อ๋อ สาวสิบสองปันนา ลินนาถูกใส่ร้าย ขอตัวก่อนนะครับ
นีนา
เดี๋ยวจบจบจากเรื่องนี้ไปก็จะเป็นโปรเจกต์ปีหน้าเลยนะครับ ก็ ค่อยๆทำทีละเรื่อง จะได้เต็มที่จะได้ทำผลงานให้มันดีเต็มที่ออกมาให้ทุกคนได้ดูแบบนี้นะครับ อู้ลือได้ก่อ
มีเชื้อสายเฉยๆหนูก็พูดไม่เป็นขนาดนั้นหรอก สวัสดีช่วยพูดยังไงไม่รู้ถามแม่ก่อน
ทำทำได้คำเดียวจิ้นเขาแล
จิ้งเขาแล้ว แต่เมื่อที่ไหน
เห็นพูดอยู่สองคำ
พูดเป็นอยู่แค่นี้
กำเมืองที่ไหน ไปไหนมาเงี้ย
จินแล้วล้อไม่ใช่ไหมพูดว่าไงไม่รู้
<laughs>
อะไรคะลูก
มันควร
อะไรใครควรใครควร
มันนี่นะ มันควรนี่นะ
อะไรควร
แมวแมวคนนี้นะ
ไหนป๊าป๊าดูสิมานี่
แมวคนนี้นะน่ะ
ไหน
แมวคนนี้นะ
ไหนขอดูหน่อย
อ๋อไม่มีอะไร ไม่มีแผลหรอกเขาเล่นด้วยเฉยๆนี่น่าตกใจเหรอคะ
แมวเขาน่าจะเล่นด้วยแน่เลย
ใช่
สวัสดีพี่ๆก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะขอหัวใจหน่อยค่ะ
ขอคุยได้ด้วยค่ะ
ขอมังกรหน่อยค่ะ
วันนี้ละคร
ขอมังกรหน่อยค่ะ
ผมก็พี่นาได้ดูเรื่องของอัน
เฮ้ยเดี๋ยวดูพร้อมกันเดี๋ยวป๊าป๊าพาดู
นี่นี่ชวนชวนพี่ๆดูละครด้วย
อยากดูไหม
ชวนชวนพี่ๆดูละครกันด้วยนะคะ
วันนี้ วันนี้ละครตอนจบแล้วนะ
บอกนี้วันนี้ละครตอนจบนะคะอย่าลืมมาอย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะคะนี่นะยิ้มหวานหน่อยเร็ว
ยิ้มหวานโชว์หน่อยนี่นี่นาทำการแสดงเป็นใช่ไหมไหนร้องไห้สิ ร้องไห้
เฮ้ยมีแมวมีแมว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีแมวอยู่บนหัว ร้องไห้สิร้องไห้เออร้องไห้สิ นี่ทำหน้าร้องไห้นี่เอาหัวเราะหัวเราะ
หัวเราะแล้ว
เฮ้ยไหน
ทำหน้าสงสัยสงสัย
ทำหน้าสงสัยหน่อยสงสัยหน่อย
อื
เฮ้ย
ม
acting ว่ะมี acting ว่ะเด็กอะไรไม่รู้ นี่
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เออ
นี่นายบอบาโชว์ดิ
อะอะไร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 
<laughs>
อ่า ว้า
ร้องเพลงให้พี่พี่ฟังหน่อย
อะไรคะให้ป๊าทำไมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อ่ะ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 โอ้
โอ๊ยหมาน้อยกัด นั่งดีๆสิลูก นี่นะเมื่อกี้ไปเที่ยวกับยายมาเจออะไรบ้างไปเที่ยวอะไรมาบ้างเล่าให้ป๊าป๊าฟัง ฮะหนูไปทำอะไรมาบ้าง
มีเจจะอ้วนไหม เป๊ะบอกว่านายกลัวจะอ้วน
เหรอคะ
หนูไปเจอตาอ้วนมาแล้วหนูบอกว่าหนูกลัวตาอ้วน
อ๋อกลัว กลัวตาอ้วนด้วยเหรอทำไมถึงกลัวตาอ้วนนะลูก
ว่าต้องไปหยดตรงนู้น
อืม
ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ไอ้ อืม
ใช่ค่ะ
เธอจะอ้วนกับเอา
เดี๋ยวตาอ้วนกัดเอาตาอ้วนเขาไม่น่าจะกัดนะลูก
ตาอ้วนไม่น่าจะกัดนะลูกตาอ้วนรักลีนาจะตายตาอ้วนเป็นตาของลีนานะ ใช่ไหม
ตาอ้วนเขาไม่น่าจะกัดเลยนะ
นี่แต่ป๊าป๊าเนี่ยกัดลีนากัดแก้มมันก้ม โอ้ยเอาอีกแล้วช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยมีเด็กจะกินจมูก โอ้โอ้โอ้โหลีนาโอ้โหแปรงฟันหรือยังเนี่ย โอ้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  อ่าโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโดนเด็กกินโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้ว โอ้โห
นะหันตูด นี่นะกินขนมจีนเส้นสดไหมป้าป้าขนมจีนเส้นสดอร่อยมากสิบบาทได้ถุงต้องมาเริ่ม
ลีนาไหนบอกซิว่าผาแดงนางไอตอนจบเป็นยังไง ผาผาแดงนางไอตอนจบเป็นยังไง ไปแล้วไปเล่นแมวซะแล้วไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
พอแล้ว
พอแล้วเล่นเยอะแล้ว
เล่นเสร็จหรือยังเดี๋ยวพาหมาพาไปล้างมือนะคะ
เดี๋ยวขนแมวเข้าจมูก เดี๋ยวขนแมวเข้าจมูกแล้วมันจะฮัทเชยนะไหนลองฮัทเชยได้ยังไง ฮัทเชย
โอเค
ว้าวฮัทเชยเป็นด้วย ท่อง เอ บี ซี ให้ฟังหน่อย
A B T P E E
อะไร A B แท็บเพาะอะไร <laughs> เอาใหม่สิ A
A B T T G T
โอ้โหนี่ภาษาอะไรเนี่ย
T E
ภาษาอะไรคะ
A B C D E F G
F G
O R H
H I J K L M N O P
N O P L N N O P
O P ไม่ใช่ O ผัด Q R S
C L B
T U V
T L B
W
I B T
W อะไร W แล้วอะไร
I N D
W X Y and Z O O R R ไม่สู้เหรอไม่สู้เหรอ โอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วป๊าป้าโดนอีกแล้วโอ้ย นะเบาๆโอ้ยโอ้ยเออเออข้ายอมแล้วเออเออ เออ เออข้ายอมแล้วเจ้ามัน เจ้าเป็นตัวอะไรเนี่ยทำไมเจ้าถึงชอบบุก กินพุงเด็กไปเลย
พ่อเผ็ดมาก
โอ้ยมาดูพ่อกับลูกเล่นกันเหรอครับ ครับ
นี่นะกินน้ำหรือยังคะ
อุ้ย
มาขอกินหน่อยขอกินเด็กหน่อย นี่นายนี่นายอยากเป็นนักแสดงไหม อยากเป็นนักแสดงไหม วันนี้เห็นเห็นลินาบอกว่าป้าว่าลินาอยากเป็นนักแสดงไม่ใช่เหรอ
มาเป็นนักแสดง
อ่างั้นร้องไห้โชว์ร้องไห้โชว์ก่อน
หรอ
มาเป็นนักดนตรี
อ่าแนะนำ
หนูเป็นนักดนตรี
แนะนำตัวเองสิสวัสดีค่ะหนูชื่ออะไร
ที่นา
หนูอายุเท่าไหร่
นาอายุสิบขวบ
สิบขวบ
สิบขวบแล้วเหรอ
ลินาชอบกินอะไรคะ
ชอบกินอ่ะ
ชอบกินอะไรนะ
ชอบกินอ่ะ
อ่ะคืออะไรลูก มันคือตัวอะไรลูกอ่ะเนี่ย
มันคือตัวอ่ะ อีบูดูดูโอโอ โอคอพี
ลินามีความสามารถคือไม่สามารถนั่งนิ่งได้นะครับ ไต่ไปเรื่อยอ้าวมาโดนโดนแน่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เมื่อวันก่อนเขาบอกเพิ่งห้าขวบนะวันนี้สิบขวบ
ทำไรนะ
ป๊าป๊าไม่ได้ทำร้ายป๊าจะหอมแก้ม
บ๊ายบาย
acting แล้วแล้ว acting แล้วอ้าวว้าว อ้า อ่ากอดกันอีกทีอ๋อกอดกันดีๆแล้วโอเคโอเคไหนกอดกันดีๆทำยังไง อืมบอกรักด้วย
รักๆกันสิคะ
รักใครคะ รักใครคะ อืม
โอ้อะแล้วหมามาแล้วหมามาแล้วหมามาอะไรลินนะแล้วหมาหัวเน่าเหรอ
อ่ะ
ไม่มีหัวเรา
เบบีหัวเน่าใครเป็นเบบีหัวเน่า
ไหนขอดมหน่อยหัวเน่าจริงไหม
จริงเจ้า
ว้ายกินเหมือนไข่ดาวเลย
แล้วรักหมามาไหมรักหมามาไหม
ไม่รัก
โอ้โอเค
ไม่มีหัวเรา
เฮ้ยทำไมไม่รักลินนาล่ะไม่ได้นะโอ้ไอ้เต้าดื้อจริงๆ